สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับ TN เพื่อนเกษตร Channel นะครับ วันนี้เรามีสินค้ามาแนะนำอยู่ 4 ตัวนะครับ
ครับ
เป็นปั๊มจุ่ม
เป็นอะไรครับ
ปั๊มแช่ครับแต่แล้วแต่จะเรียกกัน
ปั๊มแช่ อ๋อครับ
ตัวนี้เราก็จะมีมาประมาณ
มี
4 รุ่น แล้วก็จริงๆเรามีมากกว่านี้นะ แต่ว่าเราแนะนำ คร่าวๆประมาณนี้ก่อนก็จะเป็นไซส์4หุ่น1นิ้ว 2 นิ้วแล้วก็ 3 นิ้ว
ครับแล้วก็วันนี้มีรุ่นไหนบ้างครับ
แล้ว ก็จะมี TSK 200 ครับ เป็นตัวเล็กสุด
ตัว
ลองมาหน่อย
นี้ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้ครับ ตัวสีน้ำเงินนี้เลยสีนี้เลยครับผมแล้วก็ตัว
อ๋อ
TSK 250 เป็นตัวแรงขึ้นมาอีกนิดนึง 250 วัตต์ แล้วก็จะมีตัวนี้ 750 วัตต์ เป็นตัวใหญ่สุดของเราเป็นท่อ 3 นิ้วเลย
อืมครับ
แล้วก็จะมีดูดเลนดูดโคลนตัวนี้เป็น TSK 450 SW
อ๋อ
ตัวนี้จะดูดเลนดูดโคลนได้ดูด สารเคมีได้ เพราะว่าตัวท่อมันกว้างนิดนึง
อ๋อครับแล้วอย่างแต่ละรุ่นนี่แบบไอ้สีมันทำไมไม่เหมือนกันนะฮะอย่างตัวนี้กับตัวเนี้ยครับมันต่างกันยังไงอะครับ
คืออย่างตัวนี้จะเป็นตัววัสดุเนี่ยจะมีส่วนของสแตนเลสอยู่ช่วยในเรื่องสารเคมีการกัดกร่อนจะช่วยได้เยอะ
อ๋อ
ลดการกัดกร่อนนะครับ
แล้วไอ้ตัวนี้ล่ะครับ
ตัวนี้เหมาะกับ เป็นเลนแต่ว่าไม่ถึงขนาดเป็นโคลนแบบเหนียวอะไรอย่างเงี้ยครับแค่น้ำสกปรกเนี่ยได้อยู่ แต่ก็ไม่ถึงขนาดเอาใบไม้ไปยัดอันเนี้ยพังแน่นอน
อ๋อ อันนี้คือเลนได้ใช่ไหมครับ
ใช่ได้นิดหน่อยครับแต่ว่าเหมาะกับจริงๆมันเหมาะกับสูบน้ำขุ่นนะน้ำคลองอะไรเงี้ยซึ่งมันจะให้โฟลว์น้ำที่เยอะเพราะว่าท่อมันขนาด3นิ้ว
ได้นิดหน่อย อ๋อครับ
แรงมันเยอะ แล้วก็เฮดมันจะไปไกลหน่อยถึง18เมตรแนวดิ่งนะแนวตั้งนะแต่ถ้าแนวราบก็คูณ10ไปเลยก็100กว่าเมตรได้
แล้ว อ่าครับ แล้ว ครับ แล้วตัวเล็กนี่แหละครับมันสูบได้เยอะไหมเนี่ยครับตัวนี้
ตัวนี้จริงๆตัวเนี้ยมันจะประมาณ250วัตต์มันเน้นประหยัดพลังงานแล้วก็ใช้งานไม่เยอะอย่างอาจจะรดน้ำต้นไม้หรือว่าอะไรระยะไกลๆหน่อยเพราะว่าเฮดมันก็ไปไกลเหมือนกัน15เมตรแนวดิ่งเหมือนกัน
อ๋อครับ ครับ โอ้อันนี้เป็น15 เมตรครับ
ใช่ถ้าแนวราบก็150เมตรครับคิดแบบง่ายๆคูณ10
อ่าครับ
แต่ว่าท่อมันจะได้แค่1นิ้ว ปริมาณน้ำแน่นอนมันต้องน้อยกว่า
อืมครับแล้ว
ใช่ ก็จะบอกงานเล็ก
ครับตัวเล็กสุดนี่แหละครับ
ๆตัวเล็กสุดตัวนี้จะใช้ได้ทั้งท่อ1นิ้วแล้วก็4หุ่นถ้าภาษาชาวบ้านนะเนาะก็
ครับ เอ๊ะมัน
งานเล็กๆใกล้ๆรดน้ำต้นไม้เอาหย่อนลงถังหรือว่าบ่อเพื่อจะ รดน้ำต้นไม้ธรรมดาครับผม
อ๋อครับ
ประมาณนี้
แล้วก็เป็นพวก
เป็นงานเล็ก
เป็นเอาเป็นงานเล็กๆนะครับแบบ
ๆหรือไม่ก็สูบน้ำดื่มน้ำสะอาดนะครับเน้นสะ
รดน้ำต้นไม้ น้ำสะอาดนะครับรดน้ำต้นไม้สูบน้ำบ่อน้ำคลอง
ใช่ ใช่ครับผม
แบบที่ไม่เยอะ
ใช่
คือถ้าเยอะก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ
ถ้าเยอะก็เน้นตัวนี้เลยครับน้ำท่วมน้ำขังน้ำอะไรนี่คืองานก่อสร้างที่ต้อง สูบน้ำออกจากบ่อหรือจาก
โอ้
หลุมตอหม้ออะไรพวกนี้ครับคือได้เลยเนี่ย3 นิ้วเลย
หนักเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใหญ่ๆเลย
อันนี้
แน่นอนครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเหล็กหล่อครับน้ำหนักมันจะเยอะอยู่แล้วแล้วก็ตัวมันหนา
ตัว อ๋อ ครับรุ่นนี้มอเตอร์กี่วัตต์ครับเนี่ย
ตัวนี้750 วัตต์ครับผม
เจ็ด
สังเกตง่ายๆคือรุ่นของอันนี้จะเป็นตามชื่อรุ่นเลยวัตต์ดูง่ายๆเลย 450ก็คือ450
อ๋อครับ ก็
วัตต์
อ๋อแสดงว่าไอ้ตัวนี้รุ่น
750 วัตต์250 วัตต์
450ก็คือมอเตอร์450วัตต์
ใช่ สิ ใช่ครับผม
อืมครับ
พวกนี้เป็นทองแดงแท้ครับทนทานแน่นอนก็คือเหมาะกับการใช้งานหนักตราบใดที่น้ำยังเขาเรียกอะไรยังท่วมเนาะ
อ่าครับ อ่าครับ
ถ้ามันยังท่วมตัวมันอยู่ก็คือไม่ต่ำกว่าระดับตัวมันก็คือไม่มีปัญหาครับสูบต่อเนื่องได้เลย
ครับ อ๋อแล้วนี่มีหลายคนสงสัยผมก็สงสัยนะว่าไอ้ตัวเนี้ยรูพวกเนี้ยมันต่างกันยังไงครับอย่างตัวเนี้ยมันจะเป็นพลาสติกเป็นยางใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ สังเกตง่ายๆครับถ้าอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นน้ำสะอาด
อ๋อครับ
น้ำที่ขุ่นๆได้ครับแต่ถึงขนาดแบบสกปรกหรือว่าเป็นเลนเป็นโคลนมันจะไม่ได้
อ่าฮะครับ
ถ้าอันนี้ก็คือเป็นเหลวๆขึ้นมาหน่อยแต่ว่าไม่ถึงขนาดขุ่นแบบ ก็เลยไม่ถึงกับข้นอ่ะ
อ่าครับ
แต่ถ้ากว้างขนาดนี้ก็อาจจะเป็นพวกขี้ปลาน้ำยางหรือว่าเศษใบไม้เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยได้
ถ้าเป็นตัว อ๋อครับ
ก็คือเยอะสุดแล้วแต่ถ้าเป็นใบไม้เยอะๆก็ไม่น่าจะมี
อืม
รุ่นไหนได้แล้วต้องกวาดก่อนละ
ครับ แล้วอย่างสมมติว่าถ้าผมจะซื้อไป ดูดน้ำที่บ่อเลี้ยงปลาเนี่ยผมจะเอาเป็นตัวไหนอะครับ
เลี้ยงปลาต้องเป็นตัวนี้ครับ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
เพราะว่าขี้ปลาก็ค่อนข้างกัดเหมือนกันก็ลักษณะของงานสารเคมีครับ
อ่าครับแล้วของหน้าบ้านนะครับพี่
ของหน้าบ้านจริงๆใช้ตัวนี้ก็ได้แล้วครับเพราะว่า คลองเนี่ยถ้าเราไม่ได้หย่อนจนถึงพื้นไม่ได้ไปเจอเลนก้นบ่ออะไรมากมายเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ก็ได้
อืมครับ
หรืออาจจะเอาตะกร้าหรือกระบุงอะไรใส่แล้วก็หย่อนลงไปเอาเชือกดึงไว้
อ๋อครับ แล้ว
ประมาณนี้
อย่างตอนเนี้ยน้ำมันกำลังจะท่วมแล้วถ้าเกิดว่าผมน้ำมันจะท่วมบ้านผมเนี่ยอีก2-3 วันเนี่ยถ้าเกิดผมต้องติดรุ่นไหนไว้ที่บ้านบ้างครับเพื่อน้ำ
นี่เลยครับถ้างบจ่ายไหว จบ3 นิ้วแป๊บเดียว
อ๋อ อ่า
แห้งแน่นอน
แห้งใช่ไหมครับ
ครับผม
ไม่ใช่ท่วมหนักกว่าเดิมใช่ไหมครับ
มีข้อแม้คือต้องเฝ้าไว้เพราะไม่งั้นเดี๋ยว ไม่มีน้ำให้มันสูบ
อ๋ออันนี้ไม่ต้องสวดมนต์ สวดมนต์ สวดมนต์ ใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ต้องครับอันนี้มั่นใจได้ครับผม
ไม่ ครับถ้าน้ำท่วมน้ำจะท่วมบ้านนี่เป็นตัวนี้นะครับ
ก็คือจริงๆใช้ตัวนี้ดีกว่าถ้าน้ำท่วมบ้านน้ำอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเป็นขี้ปลาหรือเป็นบ่อเป็น
อ่าครับ
ที่เราเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรเยอะหรือเป็นพวก บ่อบำบัด
อ่าครับ
สไตล์อย่างเงี้ยหรือว่าเป็น
ก็คือ คืออย่างตัวนี้คือท่อมันใหญ่คือมันจะระบายน้ำได้เร็วใช่ไหม
ก็เน้นตัวนี้ครับสารเคมีน้ำยางอย่างเงี้ย ใช่ประมาณน้ำปริมาณน้ำมันเยอะครับตัวนี้ก็ชั่วโมงนึง18
อืมครับ
คิว
18 คิวโอ้
ใช่
18 คิวนี่กี่ลิตรนะครับ
18 คิวก็ 18,000 ลิตรนะครับผม
18,000 ลิตรนะครับชั่วโมงนึงนี้
ต่อชั่วโมงนึงครับน่าจะเหลือเฟือสำหรับบ้านหนึ่งหลังหรือว่าชุมชนที่ไม่ใหญ่อย่างเงี้ยหรือว่าเป็นงานไซต์ก่อสร้างที่ต้องการน้ำออกจาก
อ๋อครับ อ่าครับอันนี้
หลุมตอหม้อเนาะที่เราขุด
อ่าครับ
เทคานเทลินเทอะไรอย่างเงี้ยก็จะตัวนี้จะเหมาะ
ก็คือ ถ้าระบายน้ำเร็วจะเป็นตัวนี้
ใช่ครับผมเน้นเอาน้ำออกอย่างเดียวเลยครับตัวนี้เลย
ครับ ครับส่วนตัวนี้ก็เป็นน้ำเป็นโคลนเป็นเลนแล้วก็
โคลนเลนเป็นสารเคมีครับเป็นน้ำยางเป็นขี้ปลาเป็นเศษใบไม้ที่ไม่ได้แข็งมากมายไม่ใช่ถึงขนาดเป็นก้านเป็นอะไรออกมาอย่างเงี้ยคือสบาย
สารเคมีได้ครับ ครับ แล้วก็ส่วนตัวเล็กสองตัวนี้ก็จะเป็นพวก
น้ำสะอาดครับ
น้ำสะอาดสูบ
อันนี้อาจจะขุ่นได้บ้างแต่ว่าไม่ถึงขนาดเป็นเลนอย่างเงี้ย
น้ำ ครับ อ่าฮะรดน้ำต้นไม้เนี่ยครับ
ใช่ต่อสายยางจุ่มแล้วก็หย่อนลงไปเลยแล้วก็เราก็รดน้ำต้นไม้ได้เลยอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
แต่ความตัวนี้มันก็จะได้เฮดมากกว่าตัวนี้ตัวนี้มันจะ15 เมตรแนวดิ่งถ้าตัวนั้นก็5 เมตรมันก็จะระยะสั้นๆ
อ๋อครับ อ่า
อันนี้ก็จะเหมาะกับ
ครับ
หย่อนไปในถังอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ในถัง200 ลิตรในถัง1,000 ลิตรอะไรที่เป็นถังพลาสติกเป็นอะไรเงี้ยน้ำสะอาด
อย่างอ๋อตัวนี้เป็นพลาสติกพวกนี้ถ้าเป็นพลาสติกมันก็เราก็ไม่ห่วงเรื่องสนิมเลยฮะ
ใช่มันเหมาะกับน้ำดื่มหรือน้ำใช้ที่เราต้องการความสะอาดนะครับไม่กังวลเรื่องสนิม
อืมแล้ว
เพราะว่า body มันเป็นพลาสติกเนี่ยมันก็มีความสะอาดระดับหนึ่งแล้ว
ครับ แล้วอย่างพวกเนี้ยเวลาเราใช้งานไปนานๆเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องสนิมกินไหมพี่
ถ้าอย่างตัวพลาสติกเนี่ยไม่มีแน่นอนครับผม
ไม่มีไหมครับ
อย่างตัวนี้อาจจะมีบ้างแต่ว่าถ้าเราดูแลตลอดหรือจุ่มอยู่ตลอดเนี่ยเราไม่ได้เอาขึ้นบ่อยๆแม่อะไรก็ไม่มีปัญหา
เราต้องดูแลยังไงบ้างอะครับนั่งเฝ้าตลอดไหมแบบ
ไม่ครับจริงๆพวกนี้ถ้าเราคือถ้าบ่อเรามีน้ำให้ตลอดแล้วเราต้องการสูบต่อเนื่องมันไม่มีปัญหาเลย
อ๋อ อ่าครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเป็นการสูบน้ำท่วมน้ำขังน้ำอะไรเราอาจจะต้องเฝ้าเพราะว่า มันแป๊บเดียวอะเนาะมัน
อ๋อครับ
แป๊บเดียวมันก็หมดละ
ก็คืออย่างสมแล้วถ้าสมมติว่า สมมติว่าผมซื้อไปแล้วเนี่ยผมเก็บไว้ในที่บ้านแล้วก่อนที่ผมจะเอาไปใช้งานเนี่ยผมต้องทำไงกับมันบ้างครับต้องเช็คต้องอะไรไหมครับหรือว่าแบบเสียบปลั๊กแล้วก็โยนลงน้ำได้เลย
จริงๆพวกนี้มันเป็น maintenance free นะแทบจะไม่ต้องดูแลอะไรมันมากมาย
อ๋อครับ
เพียงแต่ว่าสำคัญแค่ตอนก่อนใช้แล้วจะเอาไปเก็บมากกว่า ตอนที่จะเอามาใช้ใหม่เนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาครับผม
อ่าครับ อืมครับ
ตอนก่อนจะเอาไปเก็บก็คือเราก็ต้องอาจจะต้องทำให้มันแห้งก่อน ถ้าเกิดว่าไม่ได้จุ่มอยู่ตลอดเนาะอาจจะต้องเอาไปทำความสะอาดแล้วก็เป่าให้มันแห้งเพื่อป้องกันใบหรืออะไรมันติดหรือมีวัสดุอะไรเข้าไปติดอย่างเงี้ย
อ่าครับ อ่าครับ
เพราะว่าบางทีพวกเศษใบไม้เศษ อะไรเหนียวๆมันเข้าไปติดเราไม่ทราบว่ามันอยู่ด้านในอย่างเงี้ยแล้วก็เอาออกก่อนแล้วค่อยเอาไปเก็บถ้ามันเก็บแบบนั้นคือไม่มีปัญหาอาจจะมีนานๆเรา เช็คสายไฟก่อนจะใช้ก็เช็คสายไฟดูว่า
อ่าฮะครับ
ตามขั้วตามอันนี้มันสนิทไหมปลั๊กมันยังอยู่สภาพดีไหมเพราะว่าพวกนี้มันจะต้องจมน้ำเนาะจมน้ำเลย
อ่า ไฟไม่รั่วใช่ไหมครับพวกนี้
ใช่ไม่รู้ครับเพราะว่าซีลอย่างดีแต่ว่าอาจจะปี2
ไม่รั่วใช่ไหม
ปีถ้าเราใช้ไปนานๆถ้าเราเช็คดูว่ายางมันเสื่อมสภาพไหม
อืมครับ
มันหมดสภาพไหมเราก็อาจจะเปลี่ยนได้ครับเพราะพวกนี้มันเปลี่ยนได้อยู่แล้วอะไรมันหาได้ทั่วไป
ครับ
สำคัญคือเรื่องไฟครับเราดูดีๆแล้วก็อาจจะ
อ่าฮะ
หาเทปกาวหรือเทปพาราไลมาพันช่วยก็ได้ถ้าเกิดว่ามันนานๆแล้วเราพัน
อืมครับผม
เพื่อ safety แล้วก็สำคัญที่สุด ตอนหย่อนลงก็คืออย่ามามัดหรืออย่ามาดึงอะไรแถวๆนี้ครับเพราะว่าต้องมีเชือกต่างหากเพราะจะเจอบ่อยเคสแบบ
อ่าครับ
มันสายมันไม่ได้พันอยู่อย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะ
คือจับหย่อนไปทั้งสายอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย
ครับ
อันเนี้ยร้อยทั้งร้อยพังแน่นอนครับช็อตด้วย
อืมฮึ
อันตรายสุดครับผม
อ่าครับ
คือต้องมีเชือกต่างหากเลยเพราะส่วนใหญ่เขาก็จะมีเชือกมีอะไรมาให้อยู่แล้วเราก็ มัดแล้วเราก็ดึงที่เชือกแทน
ครับก็คืออย่างพวกสี่ตัวนี้ก็คือว่ามีสูบ ดูดน้ำเลนน้ำ สกปรกพวก รดน้ำต้นไม้น้ำสะอาดใช่ไหมครับ
ใช่
ทีนี้อย่างถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ดูคลิปนี้สนใจเนี่ยอยากจะได้เนี่ยคือเราต้องไปซื้อที่ไหนซื้อยังไงหรือว่าอย่างตัวนี้ ยังไม่ได้บอก คุณผู้ชมเลยว่าตัวนี้มีรุ่นยี่ห้ออะไรบ้างรุ่นไหนบ้างครับ
จริงๆตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ TOSAKI นะครับเป็นหนึ่งในแบรนด์ของเราแล้วก็ รุ่นเนี่ยจริงๆมันจะมีมากกว่านี้มันจะมีหลากหลายรุ่นมีตั้งแต่200วัตต์250วัตต์400วัตต์550วัตต์แล้วก็750วัตต์
อ๋อครับ แสดงว่าถ้าเกิดผมอยากได้ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีขายใช่ไหมครับ
ประมาณนี้ ใช่มีครับผมแล้วก็จะมีเป็นพวก2ใบพัด3ใบพัดซึ่งอันนั้นจะเน้น ส่งไกลๆดูดลึก
อ๋อครับเอาที่
แนวดิ่งได้ไกล40ถึง45เมตร50เมตรกว่าก็มี
ครับ ถ้างั้นถ้าเกิดว่าอยากจะได้ตัวใหญ่กว่านี้ต้องไปซื้อที่ไหนอะครับมีแนะนำให้ คุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้ไหมครับว่าต้องติดต่อยังไงเนี่ยครับ
จริงๆเรามีตัวแทนจำหน่ายทุกจังหวัดนะครับผม
อ่าฮะครับ
หรือจะเข้าไปดูในเพจของเราก็ได้
อ๋อมีเพจด้วยใช่ไหมครับเพจชื่อว่า
ใช่ครับผม TN เพื่อนเกษตรครับผม
เพื่อนเกษตรนะครับ
ก็คือเข้ามาดูก็จะมีรายละเอียดหลากหลายเลยครับหลากหลายสินค้าของเรารวมทั้งปั๊มจุ่มปั๊มแช่นี้ด้วย
ก็คือจะมีเพจ TN เพื่อนเกษตรแล้วก็ใน YouTube เราก็จะเป็น
TN เพื่อนเกษตร Channel ครับผม
Channel ครับต่างกันที่ Channel มี Channel ด้วยใช่ไหมครับ YouTube
ครับผม
ครับผม ทีนี้ ก็ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมา ลองสาธิตการใช้งานใช่ไหมครับ
ทดสอบการใช้งานครับผมว่าลักษณะการใช้งานจะเป็นยังไง
ว่า ครับ
แล้วก็ให้น้ำแรงไหม
ให้น้ำแรงไหมใช่ไหมครับ
ใช่ ลักษณะการใช้งานเราผูกเชือกกันยังไงเราหย่อนกันยังไง
อ๋อครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้วว่า ถ้าเอาอันเนี้ยหย่อนลงเนี่ยคือ อันตรายแน่นอน
ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวครับ
แล้วเดี๋ยวเราคลิปนี้เดี๋ยวเราต่อไปคือเราลองให้ดูว่า
เดี๋ยว ได้
เป็นแบบไหนกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับผม
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีตัวปั๊มจุ่มนะครับซึ่งมีเชือกผูกไว้เรียบครับ
อ่า มีเชือกครับผมแล้วก็มีสายยางพร้อมเข็มขัดรัดครับผม
สายยาง ครับ
เรียบร้อยแล้วแล้วก็พันตัว ขั้วลูกยางนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
พันเทปกาวเพื่อ
ปั๊มรุ่นนี้ใช้ท่อใช้สายยางกี่นิ้วนะครับ
2 นิ้วครับผมใช่ใช่ใช่สายยาง2 นิ้ว
2 นิ้วใช่ไหมครับ 2 นิ้วนะฮะ
จริงๆมันปรับได้ครับขึ้นอยู่กับตัวข้อต่อตัวเนี้ย
อ๋อ
แต่ที่เหมาะสมกับปั๊มก็คือ2 นิ้วเพราะว่ามันจะได้ปริมาณน้ำที่ใกล้เคียงกับปั๊มได้
อ๋อก็คืออย่างถ้าเกิดพวกผมไม่มีสายยาง2นิ้วเนี่ยผมก็ใช้ขนาดอื่นได้ใช่ไหมครับ
ก็ใช้ท่อก็ได้ครับผมหรือ ใช่ใช้เป็นท่ออ่อนหรือใช้เป็นท่อ PVC ก็ได้แต่เพียงแต่ว่า สายยางแบบนี้มันจะเหมาะกว่าเพราะว่า
อ๋อครับ
เก็บง่ายสะดวกกว่าแล้วก็การหย่อนก็จะง่ายกว่าด้วยเพราะถ้าท่อแข็งเนี้ยมันจะลำบาก
อ่าฮะครับ อ่าฮะครับ
อันนั้นจะเหมาะกับการฟิกอยู่กับที่
ถ้าเกิดอ๋อตัวนี้คือมันเราปรับขนาดได้จากเป็นเล็กเป็นใหญ่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ได้แล้วก็อย่างเงี้ยมันม้วนเก็บได้ง่ายไง
อ่าฮะครับ
ก็จะไม่ยุ่งยากเวลาเราเก็บ
ครับโอเคตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองเทสกันว่าปั๊มรุ่นนี้มันจะให้น้ำสูบน้ำได้เยอะขนาดไหนนะครับ
ใช่ อันนี้เราจะลองในแหล่งน้ำ แบบเป็นบ่อธรรมชาติเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นบ่อปลาเนาะก็จะมีพวกเลนพวกโคลนบ้าง
อ่าฮะครับ ครับ อืมครับ
สารเคมีไม่ค่อยมีก็เป็นน้ำสกปรกครับเป็นน้ำเลนน้ำโคลนก็จะเหมาะกับรุ่นนี้เลยรุ่น 450 SW ก็คือเป็นตัวดูดเลนดูดโคลน
ครับดูดเลนดูดโคลนได้นะครับ
ซึ่งจะไม่เหมาะกับเอาตัวน้ำสะอาดมาดูด อาจจะทำให้ปั๊มเสียได้ง่ายหรือว่า มันอุดตันนะครับใบอาจจะติดขัดอย่างเงี้ยครับ
ครับ ดูได้ครับ
ตัวนี้ก็เหมาะสุดละ
โอเคงั้นเรา
จะไปเอาตัว3 นิ้วมาใส่นี่คือไม่ได้เลยเดี๋ยว
ครับ
นะปั๊มน่าจะอายุสั้นนะเพราะว่าเลนโคลนน่าจะเยอะเป็นบ่อเก่า
ครับงั้นเรามาลองกันครับว่าเป็นยังไงบ้างโอเคครับขอพี่เจี๊ยบโยนเลยเอาท่าสวยๆนะครับ
อ๋อ จบไปแล้วครับสำหรับการทดลอง ตัวนี้นะครับตัว 450 SW
ครับ เป็นไงบ้างครับน้ำเยอะไหมครับ
ร้อนครับแต่น้ำนี่
อ๋อ
แน่นอนเยอะแน่นอนครับ
อ๋อครับนี่ดูจากสภาพครับ
จากภาพนี้คือ เอาอยู่
อ่าฮะครับถ้าเกิดว่าบ้านไหนน้ำท่วม ใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้
ครับ
ครับผมแต่ว่าจริงๆตัวนี้มันจะเป็นเหมาะกับเลนกับโคลนกับพวกสารเคมีแต่ความแรงนี่ผ่านแน่นอนขนาด 2 นิ้วนะ
ครับ ดูดเล่น ครับ ระบายน้ำ
ถ้าเป็นตัว3 นิ้วนี่ น่าจะไม่แค่ครึ่งตัวครับเปียกทั้งตัว
อ๋อครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากจะติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่เพื่อนเกษตร Channel นะครับเราก็จะมีคลิปดีๆเกี่ยวกับสินค้าของ TN World มารีวิวให้ เป็นประจำนะครับ
ครับผมก็จะประมาณนี้ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็นอกจากใน YouTube เราก็จะมีที่เพจด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ที่เพจ TN เพื่อนเกษตรครับผม
ครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะได้ไปเป็นเจ้าของเอาไว้ดูดน้ำท่วมที่บ้านนะครับก็ติดต่อที่เพจหรือว่าในช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับ
ในนั้นก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดเลยครับของตัวนี้ว่าแบบไหนบ้างสเปครายละเอียด ลึกๆเป็นยังไงนะครับผม
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เรียบร้อยครับ มาติดตามดูว่าเราจะแนะนำสินค้าตัวไหนอีกครับผมสวัสดีครับ
ครับ